วันนี้เราจะมากินซอสทาคูมิกันนะครับแล้วเรานะครับจะมาดูกันว่าตัวไหนนะครับที่มันจะกินกับข้าวเปล่าแล้วอร่อยที่สุดนะครับ เฮ้ยตัวนี้ไม่ได้ว่ะยกให้ตัวซอสเฮ้ยโยสวัสดีครับวันนี้ผมนะครับสุดฮิปและนี่คือรายการลวกลิ้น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 ในช่องไปกับฮิปมากับฮิปนะครับ EP นี้ก็เป็น EP ที่ 9 แล้วนะครับผมโอเคครับวันนี้เราจะมากินซอสทาคูมิกันนะครับมันก็จะมี 3รสด้วยกันนะครับเดี๋ยวเรานะครับจะมาดูกันว่าตัวไหนนะครับที่มันจะกินกับข้าวเปล่าแล้วอร่อยที่สุดนะครับเดี๋ยวเราไปลองกินกันดูเลยนะครับเราจะมาลองตัวแรกนะครับก็จะเป็นเจ้าตัวนี้นะครับซอสผัดนะครับเราจะลองเทราดดูนะ เอานิดนึงแล้วกัน มาเดี๋ยวเราลองคำแรกนะครับ กลิ่นมันเป็นแบบซอสผัดว่ะจะรอดไหมวะ ก็บอกไว้เลยนะครับว่าอย่าหาทำนะครับไอตัวแรกเนี่ยซอสผัดนะครับมันให้กลิ่นเครื่องปรุงรสเวลามันกินกับข้าวเปล่าเนี่ยมันเลยรู้สึกว่าเหมือนกินเนื้อทิพย์นะเพราะว่ามันไม่มีเนื้อแต่มันเหมือนมีเนื้อมันก็เลยรู้สึกแปลกๆแล้วก็แบบแปลกจริงถามว่าอร่อยไหมก็ผมว่าไม่อร่อยผมไม่ชอบ <laughs> ไปกันที่ตัวที่2นะครับจะเป็นตัวซอสเทอริยากินะตัวนี้นะครับบอกเลยว่าเวลาที่เราเอาไปทำกับหมูกับไก่ก็อร่อยนะแต่ไม่รู้ว่าถ้ากินกับข้าวเปล่าเนี่ยจะรอดหรือเปล่านะครับ นะ เงียบ โอเคมาลอง เฮ้ยตัวนี้ไม่ได้ว่ะงั้นลองอีกรอบ เงียบ ตัวนี้ไม่ได้ว่ะเดี๋ยวจะอธิบายรสชาติของไอ้เจ้าตัวซอสเทอริยากินะครับมันจะเป็นออกรสหวานนะรสหวานมันจะนำขึ้นมาแล้วก็มีความกลมละมุนใครที่เคยกินไก่เทอริยากิของเซเว่นอะไรเงี้ยน้ำซอสมันนะก็ประมาณนั้นแหละถามว่ากินกับข้าวเปล่าเนี่ยอร่อยไหมนะผมรู้สึกว่าอร่อยนะครับเจ้าตัวนี้ครับผมรู้สึกว่าผมชอบนะ มาถึงกันที่ตัวสุดท้ายของเรานะตัวนี้ก็เป็นโชยุญี่ปุ่นนะเป็นที่คุ้นหน้าคุ้นตากันดีตัวนี้กินกับไข่ดาวนะโคตรอร่อยนะครับแต่ว่าถ้าจะมากินกับข้าวเปล่าเฉยๆเนี่ยจะเป็นยังไงครับเดี๋ยวเราลองกันเลย โอ้ยอร่อยยัง ไม่มีคุณแม่มาตบมุกให้เนี่ยผมก็ต้องตบมุกเองตลอดนะครับมันก็เหนื่อยมากนะครับเพื่อนๆทุกคน โอเคครับตัวนี้มันกินกับข้าวอร่อยครับแต่ผมจะบอกว่าตัวนี้นะครับอร่อยไม่สู้ตัวนี้นะไม่สู้เทอริยากินะอันนี้เอาความรู้สึกของผมตอนนี้เลยผมรู้สึกว่าเจ้าตัวโชยุญี่ปุ่นนะครับรสชาติมันจะออกเป็นเค็มแล้วก็หวานนิดๆแต่ว่าในส่วนตัวของผมแล้วนั้นผมชอบรสหวานนะครับก็เลยรู้สึกว่าเจ้าตัวซอสเทอริยากินะครับเวลาเอามาราดข้าวเนี่ยมันค่อนข้างที่จะแบบอร่อยแล้วก็แบบดีต่อใจอะมากกว่านะ ขอยกให้ตัวซอสเทอริยากิเป็นตัวที่กินกับข้าวเปล่าแล้วอร่อยที่สุดนะครับผมบอกเลยว่าอย่างแซ่บ ใครหรอ ก็สำหรับ EP นี้นะครับก็ขอขอบคุณทุกคนที่ติดตามกันมาตลอดนะครับถ้าทุกคนชอบคลิปนี้นะครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็กด Subscribe เพื่อที่จะไม่พลาดคลิปรายการลวกลิ้นของผมนะครับทุกวันเสาร์ 1 ทุ่มตรงนะครับในช่องไปกับฮิปมากับฮิปนะครับผมก็ขอลาไปก่อนครับสวัสดีครับผมครับ ไม่มีคุณแบงค์มาตบมุกให้เนี่ยผมก็ต้องตบมุกเองตลอดนะครับมันก็เหนื่อยมากนะครับเพื่อนๆทุกคน เดี๋ยวเรากินกันเลยแล้วกัน